เจ้าหญิงอีกา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชินีที่มีลูกสาวที่ยังเล็กอยู่ เจ้าหญิงเป็นเด็กที่ซนและดื้อมาก ไม่ว่าราชินีจะพูดอย่างไร เจ้าหญิงก็ไม่เชื่อฟัง จนราชินีเอือมระอามาก พอดีกับมีอีกาตัวหนึ่งบินผ่านปราสาทของเธอ ราชินีเปิดหน้าต่างและพูดว่า แม่อยากให้ลูกกลายเป็นอีกาจังเลย จะได้บินเล่นไปเที่ยวไหนตอนไหน แม่จะได้มีเวลาที่สงบสงบบ้าง พอสิ้นคำของราชินี เจ้าหญิงน้อยก็กลายร่างเป็นอีกาทันที แล้วก็บินออกจากอ้อมแขนของเธอออกไปทางหน้าต่าง อีกาบินเข้าไปในป่าลึกที่มืดมิด และได้อาศัยอยู่ที่นั่น ราชินีไม่ได้ข่าวคราวของเจ้าหญิงอีกเลย วันหนึ่ง มีชายหนุ่มเดินเข้าไปในป่าแห่งนั้น เขาได้ยินเสียงร้องของอีกา จึงเดินไปตามเสียงนั้น และพบกับอีกาเจ้าของเสียง อีกาพูดว่า เราเป็นเจ้าหญิงที่ต้องคำสาป และท่านเป็นผู้ที่สามารถช่วยให้เราหลุดพ้นจากคำสาปนั้นได้ แล้วเราจะต้องทำยังไงถึงจะช่วยท่านได้ล่ะ ชายหนุ่มถาม อีกาตอบ ถ้าท่านเดินเข้าไปในป่าก็จะพบกับบ้านหลังหนึ่งที่มีหญิงชราอยู่ เธอจะให้อาหารและเครื่องดื่มกับท่าน แต่ท่านจะต้องไม่กินอะไรทั้งสิ้น เพราะมันจะทำให้ท่านง่วงและหลับไป และก็จะไม่สามารถช่วยอะไรเราได้ ตรงสวนหลังบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ ท่านจะต้องรอเราอยู่ตรงนั้น เราจะมาหาท่านด้วยรถม้าตอนบ่ายสองโมง เป็นเวลาสามวัน แต่ถ้าท่านนอนหลับไป เราก็ไม่อาจจะหลุดจากคำสาปได้ ชายหนุ่มให้สัญญาว่า เราจะทำทุกอย่างตามที่ท่านบอก แต่อีกาพูดว่า เราคิดว่าท่านจะล้างคำสาปให้เราไม่ได้ เพราะท่านจะกินของที่หญิงชรานำมาให้ ชายหนุ่มย้ำว่า เราจะไม่แตะต้องอะไรเลย แม้แต่นิด เราสัญญา แล้วชายหนุ่มก็เดินเข้าป่าไป เขาพบกับบ้านหลังนั้น หญิงชราออกมาทักทายว่า หนุ่มน้อยที่น่าสงสาร เธอดูเหนื่อยล้าจังเลย เข้าไปในบ้านสิ ฉันมีอาหารและไวน์ที่จะช่วยเติมพลังให้เธอได้ ชายหนุ่มตอบว่า เราไม่อยากกินอะไรทั้งนั้น แต่เธอก็ขยันขยอว่า ถ้าเธอไม่อยากกินอะไร จิบไวน์สักนิดเดียวก็ได้ แล้วชายหนุ่มก็ใจอ่อน จิบไวน์ที่เธอนำมาให้ไปเล็กน้อย เมื่อใกล้จะถึงบ่ายสองโมง เขาก็เดินเข้าไปรอเจ้าหญิงอีกาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวน ขณะที่ยืนอยู่ เขารู้สึกอ่อนเพลียจนต้องนั่งลง เขารู้สึกง่วงมาก หนังตาของเขาก็ค่อยปิดลง เขาฝืนอย่างเต็มที่ไม่ให้หลับ แต่ในที่สุดก็พลอยหลับไปจนได้ พอถึงเวลาบ่ายสองโมงตรง เจ้าหญิงอีกาก็มากับรถม้าที่มีม้าสีขาวสี่ตัวลากรถมา เธอเข้าไปปลุกเขาแต่ก็ไร้ผล เธอพูดอย่างสิ้นหวังว่า เราก็คิดว่าเขาจะต้องหลับอย่างแน่นอน วันต่อมาตอนเที่ยงวัน หญิงชราก็นำอาหารและไวน์มาให้เขาอีก เขาก็ยืนยันว่าจะไม่กินอะไรเลย แต่สุดท้ายก็ทนการชักชวนของหญิงชราไม่ได้ เขาจึงดื่มไวน์จนหมดแก้ว ตอนเกือบบ่ายสองโมง เขาเดินเข้าไปในสวนหลังบ้าน ยืนรออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกว่าขาของเขาอ่อนแรงลงจนไม่อาจยืนต่อไปได้ เขาต้องนอนลงกับพื้น และหลับสนิทอีกครั้ง เมื่อเจ้าหญิงอีกามาถึงด้วยรถม้าที่มีม้าสีน้ำตาลสี่ตัวลากมา เธอรำพึงว่า เราก็คิดอยู่แล้วว่าเขาจะต้องหลับอีกอย่างแน่นอน เธอเดินเข้าไปหาเขา ยืนมองโดยไม่ได้ปลุกเขาเลย วันต่อมา หญิงชราก็นำอาหารและไวน์มาอีก เธอพูดว่า พ่อหนุ่ม เธอไม่ยอมกินอะไรเลย เธอจะหิวตายนะ เขาตอบว่า เราไม่ได้รับอนุญาตให้กินหรือดื่มอะไรเลย และเราก็จะไม่ยอมแตะต้องอะไรอีก แต่หญิงชราก็วางอาหารและไวน์ให้เขา เมื่อเขาได้กลิ่นอาหาร มันมีกลิ่นหอมจนเขาทนไม่ได้ จึงกินอาหารในจานจนหมด เมื่อถึงกำหนดเวลา เขาก็เดินเข้าไปในสวน เขารู้สึกหมดแรงยิ่งกว่าวันอื่นๆ จนเขาต้องล้มตัวลงนอน และก็หลับไปราวกับเป็นก้อนหิน เมื่อถึงเวลาบ่ายสอง เจ้าหญิงอีกาก็มาด้วยรถม้าที่ลากด้วยม้าสีดำสี่ตัว เจ้าหญิงอีการำพึงด้วยความเสียใจว่า เราก็คิดว่าเขาจะต้องหลับอีก และก็จะไม่สามารถช่วยแก้คำสาปให้เราได้ เมื่อเธอไปปลุกเขา เขาก็ไม่ตื่น เธอจึงวางขนมปังก้อนเนื้อและไวน์ลงข้างๆตัวเขา เพื่อให้เขาดื่มกินเท่าที่เขาต้องการ เพราะอาหารเหล่านี้กินได้อย่างไม่มีวันหมด และเธอก็ถอดแหวนทองจากนิ้วของเธอและสวมให้เขา เธอวางจดหมายที่บอกกล่าวถึงสิ่งที่เธอทิ้งไว้ให้เขา ในจดหมายเขียนอีกว่า เรารู้ว่าท่านจะไม่สามารถล้างคำสาปให้เราได้ แต่ถ้าท่านอยากจะช่วยเราจริงๆ โปรดไปหาเราที่ปราสาททองคำ ท่านมีอำนาจที่จะช่วยแก้คำสาปให้เราได้อย่างแน่นอน แล้วเธอก็นั่งรถม้ากลับไปที่ปราสาททองคำของเธอ เมื่อชายหนุ่มตื่นขึ้นมา เขารู้สึกเสียใจมาก รำพึงกับตัวเองว่า เธอหวังในตัวเรามาก แต่แล้วเราก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย และเขาก็มองเห็นของที่วางอยู่ข้างๆตัวเขา เขาหยิบจดหมายขึ้นมาอ่าน ทำให้เขารู้สึกฮึกเหิมที่จะไปที่ปราสาททองคำเพื่อช่วยเธอให้ได้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าปราสาททองคำนั้นอยู่ที่ไหน เขาออกเดินทางตามหาปราสาททองคำเป็นเวลานานก็หาไม่เจอ วันหนึ่ง เขาเดินเข้าไปในป่าลึก เดินจนเมื่อยล้าต้องนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ และเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงคำรามดังมาก เขาเดินตามเสียงนั้นจนไปพบกับบ้านหลังหนึ่ง ที่มียักษ์ตาเดียวตัวใหญ่โต ยืนอยู่หน้าบ้าน เมื่อเจ้ายักษ์เห็นเขาก็พูดว่า เจ้าเข้ามาก็ดีแล้ว ข้าไม่ได้กินเนื้อมนุษย์มานาน วันนี้เจ้าจะต้องเป็นอาหารเย็นของข้า ฮ่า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  ชายหนุ่มพูดว่า อย่ากินข้าเลย ข้ามีอาหารให้เจ้ากิน เจ้าจะอิ่มจนพุงแตกเลย จริงเหรอ ความจริงที่ข้าจะกินเจ้า เพราะไม่มีอะไรจะกิน แล้วเจ้ามีอะไรให้ข้ากินล่ะ ยักษ์ถาม แล้วชายหนุ่มก็นำขนมปังก้อนเนื้อและไวน์ออกมา ยักษ์นั่งกิน กินและกินจนหนำใจด้วยความสุข ชายหนุ่มจึงถามว่า เจ้ารู้จักปราสาททองคำไหม ยักษ์ตอบ ขอข้าค้นหาดูก่อน แผนที่ของข้ามีทุกเมือง ทุกหมู่บ้านและบ้านทุกหลัง ยักษ์เอาแผนที่ออกมากางดู แต่ก็หาปราสาททองคำไม่เจอ จึงไปค้นหาอีกจากแผนที่ที่เก่ากว่าและละเอียดกว่า จนในที่สุดก็หาปราสาททองคำเจอ แต่มันตั้งอยู่ไกลออกไปตั้งหลายพันไมล์ แล้วข้าจะไปที่นั่นได้ยังไงล่ะ มันอยู่ตั้งไกล ชายหนุ่มถาม ยักษ์ตอบว่า ข้ามีเวลาว่างสองชั่วโมงที่พาเจ้าไปแถวแถวนั้นได้ หลังจากนั้นข้าก็ต้องรีบกลับมาดูแลลูกน้อยของข้าอีก ยักษ์จึงให้ชายหนุ่มขึ้นนั่งบนบ่าของเขา และเดินไปหาปราสาททองคำ ยักษ์หย่อนเขาลงตรงที่ที่ห่างจากปราสาททองคำไม่มาก เจ้าจะเดินต่อไปที่ปราสาทนั้นไม่ยากหรอก ยักษ์พูดแล้วก็เดินกลับไป ชายหนุ่มเดินต่อไปทั้งวันทั้งคืน จนไปถึงปราสาททองคำ ตัวปราสาทตั้งอยู่บนภูเขาแก้วคริสตัลใส เขาเห็นเจ้าหญิงอีกาอยู่บนปราสาท จึงปีนภูเขาขึ้นไปหาเธอ แต่เขาก็ลื่นไหลหล่นลงมาทุกครั้ง เมื่อเขารู้ว่าไม่อาจปีนขึ้นไปได้ รำพึงว่า เราจะรอเธออยู่ข้างล่างนี่แหละ แล้วเขาก็สร้างกระท่อมอยู่ตรงตีนเขา ทุกๆวันเขาจะเห็นเจ้าหญิงอยู่ในรถม้า ที่วิ่งอยู่รอบๆปราสาท แต่เขาก็เข้าไปหาเธอไม่ได้ วันหนึ่ง ชายหนุ่มเห็นชายสามคนทะเลาะกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ชายหนุ่มคิดว่ามันต้องมีเรื่องอะไรร้ายแรงสักอย่างจึงเข้าไปถามว่า พวกเจ้าทะเลาะอะไรกัน ชายคนแรกตอบว่า ข้าขโมยไม้เท้านี่มา เมื่อใช้ไม้เท้าเคาะประตู ประตูทุกบานก็จะเปิดออกทันที ชายคนที่สองตอบว่า ข้าขโมยผ้าคลุมนี่มา เมื่อใช้ผ้าคลุมนี้คลุมอะไรก็ตาม มันก็จะล่องหนหายตัวได้ ชายคนที่สามตอบว่า ข้าขโมยม้านี่มา จะใช้ขี่ไปที่ไหนก็ได้ แม้แต่ภูเขาแก้ว พวกโจรทั้งสามเถียงกัน และสรุปไม่ได้ว่าทำอย่างไรกับของที่ขโมยมา จะต่างเก็บไว้กับตัว หรือนำของทั้งหมดมาแบ่งเท่าๆกันดี ชายหนุ่มเสนอว่า ข้าจะขอแลกของทั้งสามอย่างของพวกเจ้ากับสมบัติของข้าที่ล้ำค่ากว่าเงินอีก แต่ข้าต้องได้ลองใช้ของพวกนี้ก่อน ว่ามันดีจริงตามที่เจ้าคุยไว้หรือเปล่า และโจรทั้งสามก็ให้เขาขึ้นขี่ม้า ให้ไม้เท้า และคลุมตัวเขาด้วยผ้าคลุมล่องหน ทันใดนั้นชายหนุ่มก็ล่องหนหายตัวไปพร้อมกับม้าและไม้เท้า เขาตะโกนว่า เจ้าพวกโจรถอยเอ้ย ทีนี้เจ้าก็รู้แล้วนะว่า ควรจะทำยังไงกับของของเจ้า พอใจไหม <laughs> แล้วเขาก็ขี่ม้าขึ้นไปบนภูเขาแก้ว เมื่อไปถึงหน้าปราสาท เขาใช้ไม้เท้าเคาะที่ประตู ประตูก็เปิดออกทันที เขาเข้าไปด้านใน เดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ที่นั่นมีเจ้าหญิงอีกานั่งอยู่พร้อมกับจอกทองคำที่มีไวน์อยู่ เจ้าหญิงมองไม่เห็นเขา เพราะเขาสวมผ้าคลุมล่องหนอยู่ เขาถอดแหวนที่เจ้าหญิงสวมให้เขา และหย่อนลงไปในจอกเสียงดังตุ้ม เจ้าหญิงอุทานว่า นี่มันแหวนของเรานี่นา ชายหนุ่มที่อาสาจะช่วยเรา เขาต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ เจ้าหญิงสั่งให้มหาดเล็กค้นหาจนทั่วทั้งปราสาท ก็หาเขาไม่เจอ ชายหนุ่มเดินออกจากปราสาทไปขึ้นขี่ม้า แล้วก็ถอดผ้าคลุมออก เมื่อมหาดเล็กมองเห็นชายหนุ่ม จึงเข้าไปบอกเจ้าหญิง เมื่อเจ้าหญิงเปิดประตูปราสาทออกมา ชายหนุ่มจึงลงจากหลังม้า เข้าไปสวมกอดเจ้าหญิง เธอจูบเขาและพูดว่า ตอนนี้ท่านได้ทำลายคำสาปที่มีต่อเราลงแล้ว พรุ่งนี้เราจะมีการฉลองงานแต่งงานของเรากัน